สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับอุ้ม iaumreview อีกครั้งนะคะ วันนี้อุ้มไม่พลาดที่จะเอาเจ้าตัวนี้นะคะกับ True Lenovo 4G VIBE C นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นที่ราคาถูกน่าจะถูกที่สุดตั้งแต่อุ้มเคยรีวิวมาด้วยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคาแค่ 2,990 บาทนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวอุ้มพามาชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากการแกะกล่องกันก่อนนะคะ เพราะว่าอุ้มได้แกะทุกอย่างในกล่องออกมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วค่ะพูดง่ายๆนะคะว่าเจ้า True Lenovo 4G VIBE C เนี่ยจุดเด่นของมันเลยคือตามชื่อนะคะ มันรองรับ 4G ด้วยราคาตัวเครื่องแค่ 2,990 บาทนะคะ จึงเป็นจุดเด่นสำคัญมากๆค่ะ อีกจุดหนึ่งคือนี่มีจอ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็ใช้ Quad Core 1.1 GHz ค่ะสเปคหน้ากล่องนะคะ ส่วนหลังกล่องก็ มีสเปคคร่าวๆเรื่องของกล้องเรื่องอะไรอย่างนี้อยู่กล่องสีแดงนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ True อยู่แล้ว อุปกรณ์ในกล่องนะคะ นอกจากตัวเครื่องก็จะมีคู่มือค่ะ แล้วก็มีหูฟังนะคะ มีอันนี้เป็นที่ชาร์จนะคะ เป็นนิสาย USB สามารถเอามาชาร์จได้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูกันต่อนะคะ ที่ตัวเครื่องของมันเลยค่ะสำหรับ Lenovo 4G VIBE C ตัวนี้นะคะ ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 166 กรัมค่ะ ความหนานะคะอยู่ที่ 9 มิลนะคะ หน้าจอเนี่ยเราได้5จอ 5 นิ้วนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ 294 ppi ซึ่ง ด้วยราคา 2,990 บาท รองรับ 4G หน้าจอ 5 นิ้วนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่ด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปุ่ม on off ปกติค่ะ ด้านบนนะคะ มี รูเสียบหูฟังนี่นะคะ 3.5 มม แล้วก็มีรูชาร์จอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนกล้องค่ะด้านหลังนะคะ ก็จะมีกล้องความละเอียด 5 ล้านพิกเซลค่ะ พร้อมไฟแฟลชนะคะ ด้านล่างจะมีเขียนว่า 4G Plus แล้วก็ Lenovo นะคะ ตัวนี้แล้วก็มี ลำโพงค่ะอยู่ด้านหลังด้วยค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะมีกล้องความละเอียด 2 ล้านพิกเซลอยู่ค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ค่ะ คือมันยังสามารถที่จะแกะฝาหลังแล้วก็ทำการเปลี่ยนแบตได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ทำการเปลี่ยนแบตจากตรงนี้ได้ก็คือดึงแบตออกได้เลยนะคะ รองรับการใช้งาน 2 ซิมค่ะ ซิมแรกนะคะ รองรับการใช้งาน 4G แล้วก็ซิม 2 นะคะ สามารถใส่ซิมแบบขนาด standard ธรรมดาได้ค่ะ แล้วก็สามารถเพิ่ม memory ตรงนี้ได้อีก 32 กิกนะคะ และสิ่งแรกๆที่อุ้มอยากรู้มากเลยค่ะ คือการเล่นเกมนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมากับ CPU Qualcomm นะคะ Snapdragon 210 ค่ะ เป็น Quad Core นะคะ ความเร็วอยู่ที่ 1.0 กิกะเฮิรตซ์นะคะ แรม 1 กิกค่ะเราอยากรู้ว่าเราสามารถจะพอเล่นเกมต่างๆที่ ดังๆตอนนี้ได้ไหมนะคะ อย่างเช่นนี้อุ้มลองมาเล่นตัวของ Monster Super League นะคะ เดี๋ยวอุ้มพามาเล่นให้ดูเลยค่ะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ ใช้งานได้เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะเกมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าก็เล่นได้ลื่นไหลดีนะคะ แต่ว่าถามว่าการเคลื่อนไหวจะช้ากว่า รุ่นท็อปไหมก็ช้ากว่านะคะ เท่าที่ลอง move ดูนะคะ สีสันก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ได้สดมากนะคะ แต่ก็ ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรค่ะ ต่อไปอุ้มพามาดูทีวีผ่าน HTV กันบ้างค่ะ ก็สามารถดูได้เต็มจอนะคะ 5 นิ้วแบบนี้ค่ะสำหรับคุณภาพเสียงนะคะ ก็ ถือว่าดังดีนะคะ ถ้าเทียบกับมือถือที่อุ้มใช้อยู่ก็มีความดังดีเดี๋ยวอุ้มเปิดแบบสุดให้ฟังค่ะ นะคะหมุนมาให้ดูนิดนึง สำหรับการใช้งานทั่วไปนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนธีมได้ค่ะ โดยที่อันนี้นะคะ สามารถที่จะเข้าที่ศูนย์รวมธีมแล้วก็เลือกที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ apply ไปใช้ได้เลยทันทีค่ะ ก็เจ๋งดีนะคะ กับมือถือราคาแค่นี้ยังสามารถที่จะเปลี่ยนธีมได้นะคะ เราก็ดีใจที่มันสามารถทำได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการโทรศัพท์นะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้2ซิมอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าอันนี้อุ้มใส่ซิม1นะคะ จะขึ้นมาเลยว่า 4G ค่ะ อันนี้ใส่ซิม 4G ก็จะใช้งาน 4G ได้เลยทันทีนะคะสำหรับซิม2ค่ะ ก็จะเป็นซิมขนาด standard ทั่วๆไปนะคะ โดยที่เราสามารถที่จะจัดการการตั้งค่าของทั้ง2ซิมนะคะ ได้จากด้านบนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตั้งค่าได้ แล้วก็ด้านบนเองค่ะ ก็จะมี notification center มีแผงการควบคุมนะคะ สามารถเปิด standby เปิดโหมด ใช้งานบนเครื่องบินนะคะ หรือว่าล็อกหน้าจอได้ผ่านตรงจุดนี้เลยค่ะ สำหรับแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 2,300 นะคะมิลลิแอมแปร์ค่ะ ถ้าใช้งานหนักๆใน1วันอาจจะสูสีค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติใช้งานแบบปกติ standby ทั่วไป 1 วันก็น่าจะสบายๆนะคะสำหรับตัวนี้มีเมนูภาษาไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ หรือว่าผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยถนัดการใช้งานภาษาอังกฤษเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเมนูภาษาไทยใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะให้ ความจุภายในตัวเครื่องมา8กิกนะคะ เหลือใช้งานจริงๆก็ประมาณ4กิกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าความจุไม่พอนะคะ เราก็สามารถที่จะ นี่เลยเปิดตรงด้านหลังนะคะ แล้วก็ใส่ micro SD card ไปได้เลยนี่นะคะ ใส่ micro SD card ที่ช่องนี้ค่ะ ก็จะใส่ได้เพิ่มอีก 32 กิกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมุติใส่ซื้อเมมมาใส่ปุ๊บก็ใช้งานแบบเหลือๆเลยค่ะ อีกเรื่องนะคะคือเรื่องของกล้องถ่ายรูปค่ะสำหรับกล้องหลังนะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ มีมาพร้อมกับไฟแฟลชค่ะ ส่วนกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยนะคะ จะปรับ เสียงชัตเตอร์เปิดปิดได้นะคะ แล้วก็ สามารถถ่ายวิดีโอได้นะคะ ในระดับ HD 720p นะคะ แล้วก็ตั้งค่าของกล้องอะไรอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ทั่วไปนะคะ สามารถถ่ายพาโนรามาได้ด้วยค่ะสำหรับกล้องหลังค่ะ ส่วนกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลค่ะ กล้องหน้าอย่างนี้นะคะ ไม่ได้มีโหมด Beauty อะไรนะคะ ก็จะเป็นใส่เอฟเฟกต์พิเศษมากกว่าค่ะสำหรับเจ้า Lenovo 4G VIBE C นะคะ และสำหรับคนที่สนใจเจ้า True Lenovo 4G VIBE C ตัวนี้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา 2,990 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าใครไปสมัครโปรนะคะ 4G Plus Super Smart กับทาง True Move S นะคะ ตั้งแต่โปร 499 ขึ้นไปค่ะ แล้วก็จ่ายค่าบริการล่วงหน้า 2,000 บาทนะคะ ก็จะได้รับเจ้า True Lenovo 4G VIBE C ตัวนี้ฟรีเลยทันทีนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะสำหรับนี่เลย มือถือที่สามารถเล่น 4G ได้เลยทันทีนะคะ ใส่ใช้งานได้ทั้งหมด 2 ซิมเพิ่ม Memory ได้นะคะ CPU เป็น Quad Core 1.1 กิกนะคะ RAM 1 กิกแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 2,300 มิลลิแอมแปร์ค่ะ หน้าจอขนาด 5 นิ้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานทั่วไปนะคะ ลงพวกธีมได้นะคะ ดู YouTube ดูหนังฟังเพลงนะคะ ผ่านแอปต่างๆ ลงแอปพลิเคชันเสริมอื่นๆได้นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าในราคาสุดจะเบาเลยทีเดียวค่ะ ถ้าถามว่ามันแรงมันเร็วเท่ากับรุ่นอื่นๆไหมนะคะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้แรงแล้วก็เร็วเท่านะคะ อาจจะต้องมีจังหวะของมันนิดนึง แต่ก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ ตัวนี้สามารถที่จะ ดู YouTube ได้ที่ความละเอียด 480p นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
너와 나 처음 만났을 때 마치 사자처럼 맴돌다 기회를 노려 내 맘 뺏은 너. 아, 난 달라진 게 없어요.
วันนี้นะคะก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับเจ้า True Lenovo 4G VIBE C ค่ะ อีกรุ่นดีๆในราคาเบาๆค่ะ ก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันใหม่ในงวดหน้านะคะ ว่าจะมีตัวไหนมาแนะนำกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ